ว่า cutscene โคตรสวยเลยครับ คุณโอลีน่ากับคุณบูเกมนะครับ เป็นเจ้านี่เอง ไปเล่นกันในที่ซ่อนลับของพระเจ้าอีกแล้วใช่ไหม เร็วสิ เร็วเข้า เซลระวัง โอ้ชิต ชิบหายแล้วทุกคน สวัสดีครับผมป้อนเดอะสตอรี่วันนี้เนี่ยแล้วก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Sea of Stars กันนะครับผม โดยที่เกมนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเกมแนว RPG Turn Based ใช่ไหมครับ ส่วนเรื่องราวของเกมเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเรื่องราวของเกมเนี่ยเป็นยังไงนะ คือผมไปเจอใน Steam มานะครับ แล้วคือจริงๆมันก็มีเนื้อเรื่องย่อๆบอกนั่นแหละครับ แต่ว่าผมไม่ได้อ่านนะ คือผมเห็นว่าภาพมันสวยแล้วก็มีมาภาษาไทยใช่ไหมครับ ผมก็เลยซื้อมาเล่นเลยนะ เพราะงั้นก็ลองมาดูกันนะครับว่าเรื่องราวของเกมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม เพราะงั้นก็ไปลุยกันเลย ส่วนไอ้ที่มีเล่นต่อนะครับก็คือผมเนี่ยไปลองอัดมานิดนึงนะครับแล้วคือเสียงมันแย่ด้วยทุกคนเพราะว่าผมปรับเสียงดังเกินนะครับแล้วเสียงพูดเนี่ยมันเบานะครับผมก็เลยต้องมาอัดใหม่นะครับทุกคนเพราะงั้นก็ เริ่มใหม่เลย Sea of Star มี2ตัวละครหลักบทเลือกผู้นำทีม1คนสามารถเป็นได้ภายหลังโดยไม่มีผลกับเนื้อเรื่อง เอาใครดี ผมเล่นเป็นเซลล์แล้วกันอะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ หอจดหมายเหตุ ขอต้อนรับสู่หอจดหมายเหตุท่านนักผจญภัยความอยากรู้อยากเห็นคงนำพาท่านมาที่นี่ แน่นอนไม่ว่าใครก็อยากมา เหรอ ข้าคือผู้เก็บสารผู้เป็นอมตะที่เชี่ยวชาญในเรื่องการปรุงยา <laughs> มีชะเง้อมอง ท่านคงรู้อยู่แล้วละมั้ง ไม่รู้อะ หลังจากที่ใช้เวลานับพันปีบันทึกเหตุการณ์ต่างๆนับไม่ถ้วนข้าก็ตัดสินใจกลับมาที่นี่เพื่อครุ่นคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าเคยเห็น ในขณะที่ข้าไต่ตองถึงเรื่องราวต่างๆที่มีอยู่ในหนังสือและม้วนกระดาษเหล่านี้ ข้าก็เพิ่งนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ดูเหมือนว่าด้วยความเร่งรีบของข้าข้าจึงมองข้ามสิ่งที่หวังไว้ว่าจะพบเจอไป ข้าจึงอยากจะหยิบยกเรื่องราวพิเศษนี้ขึ้นมาเรื่องที่ควรค่าแก่การรับฟัง และหากหมอกแห่งกาลเวลายอมให้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆข้าเชื่อว่าแสงแห่งความหวังจะยังเปล่งประกายต่อไป โอ้ จะเงื้อมอยอะ คืนนี้เราจะไปสัมผัสกับเรื่องราวการผจญภัยที่แสนยิ่งใหญ่ด้วยกัน เรื่องราวเกี่ยวกับเวทมนต์ การหลอกลวง มิตรภาพ ความอัศจรรย์ และแน่นอนต้องมีเรื่องของความกล้าหาญด้วย เรื่องราวที่ข้าเชื่อว่ามันจะให้ข้อมูลมีค่าในการหาวิธียุติภัยพิบัติจากผู้กุมชีวิต ตอนนี้ข้ารู้สึกเหมือนหลงทางอยู่ที่มหาสมุทรแห่งกาลเวลาอันกว้างใหญ่ และเต็มไปด้วยความลึกลับต่างๆ แต่ข้ามั่นใจว่าตรงไหนเป็นจุดเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบ คงอยู่แถวนี้แหละ มันต้องโจรเราไปที่หนึ่งแน่เลยครับ <laughs> ใช่แล้ว เรื่องราวของเราเริ่มต้นในโลกที่กุมชีวิตรุ่นก่อนมาเยือน ก่อให้เกิดภัยพิบัติมากมาย และทิ้งสิ่งที่ยังไม่ถูกกำจัดเอาไว้เบื้องหลัง สถานที่แห่งหนึ่งบนเกาะสายหมอก บุตรแห่งอายัน ผู้กล้าหาญสองคนได้ออกเดินทางไปพบกับวิญญาณอมตะ เพื่อหาวิธีรับใช้เวทมนต์โดยไม่ต้องใช้เวทมนต์และกลายเป็นนักรบอายันตัวจริง หาวิธีใช้เวทมนต์โดยไม่ใช้เวทมนต์ ยังไงวะทุกคน เส้นทางภูเขา เอาละเรามาถึงทางผ่านภูเขาแล้ว ทุกอย่างไปได้สวยเลย สรุปว่าผู้เฒ่าแห่งสายหมอกอยู่ที่นี่งั้นเหรอ เจ้าว่ามันเป็นอีกหนึ่งการทดสอบไหม ก็เป็นไปได้นะ แต่ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆที่สถาบันของเราน่ะ และทอผ้าด้วย ฮะข้าว่าเจ้าคงดีใจมากที่ไม่ต้องทำมันอีกนะ ทอผ้า จงตั้งใจให้เต็มที่ ผ้าที่เจ้าถักทอผืนนี้จะเป็นสิ่งเดียวที่คอยปกป้องเจ้าในยามยากลำบาก สิ่งต่างๆที่ได้พร่ำสอนไปมันอาจจะดูไม่เป็นประโยชน์สำหรับเจ้า แต่ถ้ามองมันให้ดี เจ้าจะเห็นว่าได้เรียนรู้อะไรบางอย่างไปแน่นอน ฮะ เดี๋ยว อ๋อ นินทา <laughs> นินทาเฉยเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะ เราควรเตรียมที่พักก่อน โอเค ก่อนจะมืดนะครับ แยกกันไปหาทำเลดีๆกันเถอะนะ โอเค วาเลียไปซ้ายนะครับ งั้นเราก็ต้องไปขวาสินะ ได้เวลาสำรวจแล้ว โอเค สำรวจ เจอเลยเหรอ อย่ามาขวางทางข้า หวดเลย ก็ turn-based แล้วเนาะแต่ผมว่ามันก็เฟี้ยวอยู่นะ หวดอีกรอบ โอเค เหมือนที่ปูเกฟบอกไว้เลยมันกลายเป็นการต่อสู้ที่ง่ายไปแล้ว ต้องดูหน่อยนะว่าทางนี้มันมุ่งหน้าไปที่ไหน ต้องลองไปดูนะครับ ไปเลยไง นี่ไงข้างบนมีกองไฟอยู่นะครับ งั้นต้องไปทางนี้ดิ ตัวอะไรวะน่ะเดี๋ยว โอ้เดี๋ยว มันดักเราปะเนี่ยเดี๋ยว กระทิงเหรอ โดดไปได้นะครับ นี่ไงว่าแล้วมันต้องมา อ๋อแพ้หิน หวด มองยังไงก็กระทิงวะทุกคน โหแรงจังอะ โอ้ยเจ้าที่เก่งกว่าที่ข้าคิดนะ งั้นเจอนี้หน่อยเป็นไง ใช้ทักษะบอลแสงอาทิตย์ เลือก กด A ค้างไว้เพื่อเพิ่มพลัง อย่าคูเอลซัน โคตรเหมือนคูเอลซันเลยเดี๋ยว เซลเจออะไรไหม เจอทางตันน่ะแล้วเจ้าล่ะ ไม่มีอะไรที่น่าสนใจแต่ตอนนี้มันพาไปยอดเขาได้แน่เลย พาทิตย์จะรับขอบฟ้าแล้วรีบมาเลยข้าจะก่อกองไฟรอ ข้าจะรีบไปทันทีข้าจะกินแซนด์วิชมะเขือเทศแล้ว แซนด์วิชมะเขือเทศ กด A เพื่อเปิดบันไดเชือก แล้วลง แซนด์วิชมะเขือเทศ ทำไมต้องเป็นแซนด์วิชมะเขือเทศวะแล้ววาเลียบอกว่าตรงนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวถ้าเดินไปแล้วเจอมอนนะทุกคนเดี๋ยวนะ เข้า หน้าฉากมันสวยๆนะทุกคน นั่นไง หมูเหรอ อ๋อไม่ใช่หมูมันอ๋อ เหมือนเป็นหนวดหรือตามันวะ เหมือนตามันเลย นึกว่าจมูกหมู สู้เลย ทากหลังหนามมันหวด โอ้แรงจังอะ มันใช้ทักษะเลยไงบอลแสงอาทิตย์ กดค้างไว้คูเอลซัน โอเค แล้วก็ไปทางนี้ โดด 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 และโดด เอ้ยมันมาทางอีกแล้วเดี๋ยว หนีแล้วผมไป เข้าคาสิน ฮะ แต่นั่นยังสู้ใบหน้าที่เจ้าทำในตอนพยายามใช้เวทมนต์ครั้งแรกไม่ได้เลยนะ ข้ายังจำที่อาจารย์ใหญ่พูดได้อยู่เลยนะ <coughs> ก็อย่างที่ข้าได้บอกไป ไม่ว่าเจ้าจะตั้งใจฝึกฝน หรือใช้เวทมนต์ได้เพราะความบังเอิญ นั่นคือเจ้ากำลังได้เรียนรู้กฎข้อแรกของเวทมนต์แห่งสุริยคติอยู่แน่นอน พูดตามตรงนะ เจ้าได้เรียนรู้จริงๆ ใช่ นั่นเป็นครั้งแรกเลย เจ้าคิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้นไหม ก่อนการฝึกฝน ตอนที่เรายังเป็นเด็ก ตอนที่เราได้แต่วาดฝันและก่อปัญหา และก็ทำในสิ่งที่ผิดพลาด โอ้ ต้องมีเรื่องอะไรแน่นะครับ ข้าขอโทษนะวาเลีย ข้าไม่ได้หมายถึง ไม่เป็นไรหรอก ข้าเข้าใจดีว่าทำไมเขาถึงไม่อยากอยู่กับพวกเรา หลังจากที่เกิดเรื่อง มันก็แค่ ข้าแค่อยากให้เขาบอกลากับพวกเราก็แค่นั้นเองน่ะ หลังจากที่10 ปีที่เราไม่ได้เจอกับเขา ข้าก็ยังอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง และพวกเราก็ยังคงเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม โอ้ ใครนอ ทำไมตอนนั้นเราต้องเร่งรีบทำเรื่องแบบนั้นด้วยนะ บ้าจริงเลย กาว อ๋อ พูดถึงคนชื่อกาวนะครับ ใครวะ น่าจะเป็นเพื่อนนะครับผมว่า เมื่อ10 ปีก่อนหน้าที่หมู่บ้านมูนเคเดล โอ้ ย้อนอดีต นี่ไง สามจิ๋ว อาวุธของข้ามันจะต้องทรงพลังอย่างมาก งั้นข้าจะเลือกอันที่ว่องไวที่สุด พวกเราจะไม่พ่ายแพ้กับใคร นี่ไงกาวนะครับ คิดดูสิว่าเราจะพบเจอสิ่งมหัศจรรย์มากแค่ไหน เมื่อเราออกไปจากเกาะสายหมอกแห่งนี้ ข้าอยากเห็นผู้หลับไหล อะไรนะ เจ้าไม่รู้จักกับผู้หลับไหลเหรอ ตามตำนานบอกว่ามันคืองูตัวใหญ่ที่ขดตัวอยู่รอบภูเขาและจำศีลมาเนิ่นนาน มันอยู่มาก่อนที่นักประวัติศาสตร์พเนจรจะเข้ามาบันทึกอีกนะ ไม่จริงนะ มันมีจริง และก็อันตรายสุดด้วย แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ว่ากันว่ามันไม่มีวันตื่นอะ ทำไมล่ะ ก็ที่ภูเขาน่ะมีโพรงอยู่มากมาย และเมื่อสายลมพัดผ่าน ก็จะกลายเป็นบทเพลงที่กล่อมมันให้หลับไหลอยู่ตลอดเวลาไงล่ะ ว้าว ข้าก็อยากเห็นมันด้วยนะ มีเสียง นั่นเสียงระฆังเอลิน่ากับบูเกฟกลับมาแล้ว เร็วเข้า เราอาจจะไปทันเจอพวกเขาก่อนที่พวกเขาจะไปที่สถาบันก็ได้นะ เราก็ต้องไปสินะ ไปเลยไง ไปหาคุณเอลิน่ากับคุณบูเกฟกันนะครับ รู้สึกเหมือนเซลก็จะพูดถึงคุณบูเกฟอยู่เนาะ ทางนี้เปล่าวะ ไม่ใช่ นี่มันอะไรเนี่ย ชาวบ้านนะครับ เด็กผู้นี้พวกเจ้ายังมาเล่นที่ถ้ำเล็กๆด้านล่างอยู่นั่นอยู่เหรอ เปล่าไม่ได้ไปเล่น โอเค ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ก็ต้องทางเดินนี้ปะเฮ้ย มีคน คุยเลย ผักเหล่านี้เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของหมู่บ้าน การปลูกผักมันเป็นงานที่ยากลำบาก แต่ทุกครั้งที่พวกเราได้กินข้าวด้วยกัน ข้าก็ดีใจกับความเหน็ดเหนื่อยที่ได้ทุ่มเทไป โอเค ไม่ได้มีอะไรนะครับ เป็นแค่ชาวบ้านปลูกผักนะ ถ้างั้นก็ต้องไปทางนี้เหรอ ตรงนี้มีทางขึ้นไป ฟึบปีนได้ ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ผมไม่ใช่ละ ก็ต้องไปทางนี้ดิ อ๋อนี่ไง cutscene เดี๋ยวหยุดก่อน ว่า cutscene โคตรสวยเลยครับ คุณโอลีน่า คุณเอลีน่ากับคุณบูเกฟนะครับ เป็นเจ้านี่เอง ไปเล่นกันในที่ซ่อนลับของพระเจ้าอีกแล้วใช่ไหม พวกเรากำลังฝึกฝนน่ะ ข้าว่าตอนนี้ข้าใช้เวทมนต์เป็นแล้ว งั้นเหรอ ขอข้าดูหน่อยสิ ว้าโคตรเท่ ว้าว เอาสิเซล แผ่มือออกมาแล้วตั้งสมาธิ เจ้าล่ะ วาเลีย เจ้าได้ฝึกฝนด้วยไหม ข้าน่ะ ฝึกฝนทุกวัน ตอนนี้ข้าคงเก่งกว่าท่านไปแล้วแน่นอน ฮ่า ข้าเชื่อเจ้าก็ได้ งั้นมาลองดูเลย นี่แน่ อย่า เบามือก่อนสิ แบบนี้ข้าจะไปรายงานตัวกับจารย์ใหญ่ได้ไง ถ้าข้าเป็นอะไรขึ้นมาน่ะ เฮ้ย ใช้เวทมนต์ได้แล้ว ว้า นั่นมันเจ๋งสุดๆไปเลยนะเซล เจ้าทำได้แล้ว นักรบอายัน อ๋อ นี่ไงอาจารย์ใหญ่ ถ้าพวกเจ้าหมดธุระกับเด็กๆแล้ว ให้รีบมารายงานตัวกับข้าด้วย จะไปทันทีอาจารย์ใหญ่ โอ้ พวกเราไปด้วยได้ไหม เชื่อข้าได้เลย ทันทีที่เจ้าได้เข้าไปที่สถาบันไซนิต เจ้าจะต้องเสียใจอย่างแน่นอน ไปเถอะบูเกฟ โอ้ ดูสิพระจันทร์เต็มดวงด้วย ใช่เลย ยังอยากไปที่ถ้ำต้องห้ามอยู่ไหม เราลองกันไปแล้วนี่เราเปิดมันไม่ได้หรอก ก็ใช่แต่ครั้งก่อนเราพูดว่าพระจันทร์เต็มดวงอาจจะทำให้หินรูนตอบสนองได้มากขึ้น ข้าว่ามันต้องได้ผลแน่และโมเลนจะต้องประทับใจอย่างมากเขาจะต้องฝึกพวกเจ้าทั้งสองทันทีและเราก็จะออกไปจากเกาะนี้ได้ อ๋ออาจารย์ใหญ่อะดีโมเลนอะ <laughs> แล้วพูดชื่อหัวเลยนะโมเลน แล้วถ้าเขาโมโหแล้วไม่ยอมให้เราฝึกล่ะ ไม่มีทางหรอกนะ เราค่อยกังวลเรื่องนั้นหลังจากที่ข้าเปิดมันได้ก็แล้วกัน ข้าไม่ถึงข้าเปิดมันได้น่ะ เอาล่ะไปกันเลย โอเคตรงนี้เป็นมูนเคเดลนะครับ มันก็น่าจะเป็นตามทางข้างบนเนาะ แล้วข้างหน้ามัน โอ้มันกว้างๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ไป ถ้ำ ถูกทางหรือเปล่าน่าจะถูกแหละเพราะว่าเมื่อกี้เหมือน เกาเดินขึ้นมานิดนึงนะครับน่าจะใช่ ว้ากิมมิก ว้าความเป็น RPG นี่มันอะไรกัน นี่ไงทำต้องห้าม เข้าไปเลย โอเค เปิดเลยไง เรามาถึงแล้ว อยู่พักกินของว่างก่อนเถอะ เดี๋ยวจะกินของว่างเหรอ ไงนะเขาไม่ได้หิวสักหน่อย ใช่เราเดินทางมันแค่ไม่กี่นาทีเองนะ มันจะไม่ใช่การผจญภัยที่แท้จริงนะถ้าพวกเจ้าไม่กินของว่างกลางทางนะ ส่วนอีกเรื่องก็คือมันคือของพิเศษที่ข้าทำมาเพื่อโอกาสนี้โดยเฉพาะเลย นี่ไง อ๋อแซนด์วิช ไอแซนด์วิชแบบที่ไอเซลชอบกินตอนโตแน่เลยครับ ว้าวอันสุดยอดไปเลย ใช่ดีมากจริง ข้าดีใจที่พวกเจ้าชอบมันนะ เคล็ดลับคือแยมน่ะ ข้าใช้น้ำยางจากต้นหลิวแสงดาวจำนวนเล็กน้อยมาทำมัน นั่นเจ้าจะซวยได้นะ ไม่หรอกถ้าเจ้าไม่ปากโป้งน่ะ ฮ่า เอาล่ะ ข้าต้องทำยังไงบ้างล่ะ คงต้องทำเหมือนที่อลีน่าทำให้ข้าดูละมั้ง ลองแผ่มือออกมาแล้วตั้งสมาธิ เจ้าทำได้แน่วาเลีย ลองใช้เวท เฮ้ย แล้วได้ผลเฉย เปิดแล้วนั่นไงล่ะ มันได้ผลเหรอ ข้าทำได้ ในที่สุดข้าก็ทำได้แล้ว <laughs> แล้วดีอะไรดีใจอะไรเบอร์นั้นนะ เอาไงต่อดีล่ะ อาจารย์ใหญ่คงได้ยินเสียงระฆังนี้แน่ เราจะรอให้เขามาที่นี่ใช่ไหม เข้าไปข้างในกันเถอะนี่จะเป็นการผจญภัยครั้งแรกของเรา ใช่อาจารย์ใหญ่ก็จะได้เห็นความกล้าหาญของเราแน่ ฟังดูน่าตื่นเต้นจังนะไปกันเลย เข้าไปแล้ว ถ้ำต้องห้าม แล้วตรงยาวๆเลยไง กดอะไรไม่ได้นะครับเดินอย่างเดียว มีสัตว์ประหลาดอยู่ด้วยรีบหลบเร็ว นึกว่าเกาะสายหมอกจะเป็นที่ที่ปลอดภัยสินะ ไม่ก็คงปลอดภัยแค่ที่มนเคเดลเท่านั้น เราควรกลับออกไปเพราะมันโดนอันตรายมากเลย ใช่ข้าก็ว่างั้น ชิดละ ระวังมีตัวไหนอีกตัว แย่แล้วเพราะเราถูกล้อมมาทุกทางเลย แล้วดูท่ากล่าวเพิ่งสังเกต เราใช้พลังของเจ้าได้ไหม เรายังไม่แข็งแกร่งมากแบบนั้นหรอกนะ ข้าไม่รู้นี่ลองดูข้างหน้า ก็ได้ข้าขอตั้งสมาธิก่อน ระวังด้วยมันกำลังทำอะไรบางอย่าง เร็วสิเร็วเข้า เซลระวัง โอ้ชิด ชิบหายแล้วทุกคน แทงตาเหรอ ไม่นะเกา ตาของข้า ชิบหายแล้วทุกคนโดนแทงตามันเจ็บมาก ข้ามองไม่เห็น เราหนีไม่ได้แล้ว มันจะโจมตีอีกแล้ว เอามีคนช่วยไว้แน่เลยครับ พวกเจ้านี่เองเอาอาจารย์ใหญ่มา ความประมาทของพวกเจ้ามีมากพอๆกับความฉลาดเลย ท่านอาจารย์ใหญ่ช่วยกล่าวด้วย <laughs> หรือดูท่าช่วย ข้ารู้สึกดีขึ้นแล้ว กาวไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องใดๆของนักรบอายันเช่นเดียวกับเด็กทั่วไปที่เกิดในมูลเคเดลแห่งนี้ ข้าขอโทษจริงๆท่านอาจารย์ใหญ่ทั้งหมดนี้ข้าผิดเอง โอ้แสดงว่ากาวเป็นแค่เด็กธรรมดาดิเฮ้ เด็กน้อยเอ๋ย เจ้าควรจะดีใจที่บทเรียนนี้ได้พรากแค่ดวงตาของเจ้าไปข้างเดียวเท่านั้น ส่วนพวกเจ้าทั้งสอง ถ้าพวกเจ้าอยากฝึกฝนกันมากแบบนี้ ข้าก็จะทำให้ความปรารถนาของพวกเจ้าเป็นจริง ตามข้ามา โอ้ได้ฝึกแล้ว โอ้ยสงสารกาวอ่ะทุกคนตาบอดแล้วเนี่ยข้างหนึ่ง สรุปก็คือมีแค่กาวนะครับที่เป็นเด็กธรรมดาเนาะ โอ้ ดูแลบาดแผลและปลอบโยนเด็กที่น่าสงสารคนนี้ด้วย เขาเป็นเด็กที่อดทนมาตลอด แต่ถ้าเขารู้สึกเจ็บปวดขึ้นมา ให้รีบบอกข้าได้เลย เข้าใจแล้วท่านอาจารย์ใหญ่ โอเค เจ้าจะไม่ได้เจอเพื่อนของเจ้าสองคนนี้อีกเป็นเวลานาน ถ้าเจ้ามีอะไรจะพูดคุย ก็รีบพูดมาในตอนนี้เลย ข้า ให้เขามาอยู่กับพวกเราได้ไหม มันจะนานแค่ไหน 1 สัปดาห์หรอ เด็กหนอเด็ก การฝึกฝนเพื่อเป็นนักรบอายันนั้น ต้องใช้เวลานานหลายปี หลายปี ไม่จริงน่า แต่ว่า ผู้เพื่อนของเจ้านั้นต้องเรียนรู้อะไรอีกมาก ข้าแนะนำว่าเจ้าควรใช้ช่วงเวลาเหล่านั้น นึกทบทวนถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ ถ้าหากโชคดี มันจะทำให้ละทิ้งความคิดที่ต้องการจะแบกรับภาระที่ไม่ใช่ของเจ้าไปได้ พวกเจ้าห้ามนึกคิดถึงข้านะ ไม่มีวันหรอก เราจะฝึกฝนกันอย่างเต็มที่ บางทีมันอาจจะไม่นานมากก็ได้ แต่คือมันย้อนอดีตมา10 ปีเลยนะทุกคน แปลว่าก็คือแบบไม่ได้เจอกันมาเป็น10 ปีเลยดิ วาร์ปนะครับ เอ้าไม่วาร์ปเหรอ เอาผมคิดว่ามันวาร์ปมันอะ <laughs> คือผมเล่นเกมแนว RPG ก็บ่อยนะทุกคนคิดว่ามันจะเป็นแท่นวาร์ปไม่ใช่เออ ขอต้อนรับเข้าสู่สถาบันเซนิต ที่นี่คือสถาบันการเรียนรู้ที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน ที่นี่พวกเจ้าจะได้เรียนรู้ทุกสิ่งที่จำเป็นต้องรู้สำหรับการเป็นนักรบอายันที่แท้จริง เรารอคอยเวลานี้มานานแล้ว เราจะเริ่มกันตอนไหนล่ะ พรุ่งนี้เลย วันนี้เราจะพูดคุยทำความรู้จักกันก่อน ระวังนะ ขึ้นไปอีกรอบ เอาสูงจังอะ โอ้ นี่คือห้องเรียนแห่งท้องฟ้า ว้าว มันสวยมากเลย ข้ารู้สึกแปลกๆ เหมือนกับตอนที่เปิดถ้ำต้องห้ามนั่น น่าประทับใจมากที่เจ้ารู้สึกถึงมันได้ การเข้าใกล้ดวงดาวจะทำให้ผู้ฝึกฝนคนใหม่คุ้นเคยกับเวทมนต์ภายในตนเองได้ดียิ่งขึ้น การที่เจ้าเคยรู้สึกถึงพลังนี้มาก่อน นั่นถือว่าเจ้ามีพรสวรรค์อย่างแท้จริง เอลิน่าบอกกับข้าว่าเซลก็ใช้พลังได้นี่ โอ้นั่นมันแค่บังเอิญน่ะ
มันเป็นเรื่องบังเอิญ
เรื่องบังเอิญไม่มีจริง
เรื่องบังเอิญไม่มีจริง
พวกเขาไม่รู้เลยว่าตนเองนั้นมีศักยภาพมากแค่ไหน บางทีเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดก็ได้ เอาล่ะ นับจากนี้ไปพวกเจ้าจะต้องฝึกฝนและอยู่อาศัยในสถาบันเซนิตนี้ พวกเจ้าจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับภารกิจและหน้าที่ในฐานะนักรบอายัน นอกจากนี้ยังรวมถึงเวทมนต์ต่างๆ ที่ถูกใช้โดยนักรบอายัน และความชั่วร้ายทั้งหมดที่พวกเขาต้องทำหน้าที่ชำระล้างพวกมัน เราจะได้เรียนรู้การต่อสู้ด้วยใช่ไหม แน่นอนที่สุด พวกเจ้าจะต้องฝึกฝนและเรียนรู้ทุกๆวัน แต่สำคัญที่สุดก็คือการทอผ้า ทอผ้าเหรอ อ๋อ ก็ว่าทำไมไอ้เซลล์มันบ่นตอนแรกนะครับ นั่นฟังดูน่าเบื่อจัง พวกเจ้าได้เบื่อแน่ แต่มันคือสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำ ทุกคนที่เข้าร่วมจะต้องเริ่มต้นจากการถักทอเจตจำนงของตนเอง ให้กลายเป็นผ้าวิเศษ และนั่นก็คือจุดเด่นของนักรบอายัน ผ้าผืนนั้นจะกลายเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของนักรบอายัน มันนำพาแสงสว่างมาขับไล่ความมืดมิด และคอยปกป้องเจ้าจากสมุนของผู้กุมชีวิต แต่ก่อนอื่น พวกเจ้าจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของตนเอง และฝึกฝนจนกระทั่งเหนื่อยล้า จากนั้นก็ฝึกฝนเพิ่มอีก และเมื่อพวกเจ้าพัฒนาร่างกายและจิตใจให้เต็มไปด้วยความสามารถได้แล้ว พวกเจ้าก็จะถักทอผ้าวิเศษที่คู่ควรกับดวงดาวทั้งหลายได้ จากนั้นพวกเจ้าจะถูกส่งไปไกลแสนไกล ไกลเกินกว่าที่ถ้ำต้องห้ามนั่น เพื่อไปพบเจอกับผู้เฒ่าแห่งสายหมอก เพียงแต่เขาเท่านั้นที่มอบตำแหน่งนักรบอายันที่เป็นทางการให้กับพวกเจ้าได้ อ๋อ ทอผ้า ข้ารู้ดีว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เจ้าคาดหวังเอาไว้ แต่นั่นคือความเป็นจริงที่เจ้าจะต้องยอมรับ ทอผ้านานนับหลายปี แล้วเป็นอะไรกับการทอผ้ากันจังอะ <laughs> ติดใจอะไรขนาดนั้นนะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน ทอผ้า พวกเจ้าจะใช้เวลาส่วนมากที่ทางเดินและห้องโถงเหล่านี้ ดังนั้นควรทำความคุ้นเคยกับที่นี่ และคิดเสียว่ามันเป็นบ้านของพวกเจ้า ทางซ้ายมือของพวกเจ้าคือห้องฝึกฝน นั่นคือที่แรกของพวกเจ้าสำหรับพรุ่งนี้เช้า ทางด้านบนคือห้องข้า และแน่นอนว่าพวกเจ้าห้ามเข้า ส่วนทางขวามือคือที่พักของพวกเจ้า และต้องเลือกเตียงที่สอดคล้องกับเวทมนต์ภายในตัวเจ้าด้วย ทำตัวตามสบายเลย แล้วก็เข้านอนด้วยเมื่อพวกเจ้าพร้อม ราตรีสวัสดิ์ ไปแล้วนะครับ ว่าด้านซ้ายจะเป็นห้องฝึกฝนเนาะ ส่วนด้านขวา แต่ด้านบนก็จะมี ห้องจันทร์โอ้โหแล้วดูรูกุญแจเบลเลอร์เทอร์โอเค ด้านขวาจะมีห้องนอนแล้วนะครับมีคนป้าอยู่ ข้าจำตอนที่เอริน่ากับบูเกฟอายุพอๆพวกเจ้าได้เลย พวกเขาวิ่งเล่นกันไม่หยุดเลย ข้ารู้สึกแก่แล้วจริงๆ <laughs> อ๋อแสดงว่าตอนที่คุณเอริน่ากับคุณบูเกฟมาก็คือเขามาตั้งแต่ตอนที่แบบเขายังอายุพอๆกับเราเลยนะครับ นี่ไงเป็นห้องพักนะ ว้ายังใหญ่เลย โอ้นี่ไงเตียง ฝั่งซ้ายนะฝั่งขวาน่าจะเป็นเรานะครับ งั้นฝั่งซ้ายก็จะเป็นของ วาเลียลืมชื่อ โอเค งั้นหลักๆ part นี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ เหมือนแค่มาย้อนอดีตเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ ว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นมาอย่างไงนะ เพราะงั้นใน part นี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออยู่ไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม ซึ่ง part หน้าเนี่ยเหมือนกับว่าเราจะต้องเริ่มฝึกฝนกันแล้วเนาะ ก็ต้องมาลองดูกันนะครับ ว่าเราจะได้ฝึกอะไรบ้างนะครับ เพราะงั้นใน part นี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้าเนาะ แล้วเจอกันนะผม บ๊ายบาย